สวัสดีค่ะ วันนี้ขวัญจะมาแบ่งปันเทคนิคการแต่งคลิปวิดีโอด้วยนะคะ app inShot นะคะ ก่อนอื่นนะคะ ทุกคนต้องไปโหลด app inShot นะคะ แอปนี้มาไว้ในมือถือก่อนนะคะ แล้วก็ อ่า ก่อนที่เราจะไปแต่งนั้นเราต้องไปถ่ายคลิปวิดีโอของเราก่อนนะคะ ด้วยกล้องธรรมดาหรือว่ากล้องอะไรแอปอะไรก็ได้ถ่ายคลิปไว้แล้วก็มาตัดแต่งอีกทีนึงนะคะ ถ้าเราอัดคลิปไว้แล้วเราก็ไปที่บวกได้เลยค่ะ เข้ามาในแอปเนาะ แล้วขวัญก็จะเอาคลิปนี้นะคะ นี่ สมมุติว่าเรานะคะมีแบบนี้มาแล้วหลายๆคนเคยสงสัยว่าเฮ้ยทำยังไงฉันจะเสริมนะคะ อะไรเข้าไปนะคะ ทุกคนเห็นคำว่าผ้าใบไหมคะ กดที่ผ้าใบนะคะ เราสามารถหยิกซูมรูปให้เราเล็กลงได้นะคะ เอามือสองนิ้วนะคะ เข้าไปที่หน้าจอแล้วก็เลื่อนขยายได้เลยนะคะ แบบนี้ได้เลยนะคะ หรือว่า เรานะคะจะตัดแต่งแบบนี้ก็ได้ค่ะ เขาจะมีให้เราเลือกนี่ เราสามารถกดเลือกแบบนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าเราจะหยิกซูมเองก็ได้ จะเอาลง TikTok หรอ แบบนี้ก็ได้นะคะ เออ จะเอาลง Instagram หรือว่าจะเอาลง YouTube นะคะ แบบนี้ก็ได้ เออ นะคะ ลองดูนะคะ แล้วก็สมมุติว่าเราจะเอาลง YouTube เราด้วย เราก็กด นี่ลงช่อง YouTube นะคะ ซูมขึ้นมาอีกนิดนึง เออ แล้วก็กดนะคะ แล้วนะคะ ถ้าจะเอารูปภาพใส่ทำยังไงนะคะ กดไปที่สติกเกอร์ค่ะ สติกเกอร์เสร็จแล้วนะคะ ไปที่รูปภาพที่เป็นรูปภูเขานะคะ ถ้าใครยังไม่มีรูปภาพในคลังแบบนี้นะคะ อันนี้เราต้องเอารูปภาพเข้ามาไว้ เรากดที่เครื่องหมายบวกไปได้เลยนะคะ แล้วเราก็เลื่อนค่ะ หารูปภาพที่เราอยากจะ เอามาใส่นะคะ สำหรับขวัญขวัญก็จะสมมติว่าขวัญเอารูปตัวเองมาใส่นะคะอ่ะ ใส่นะคะ จะเอาไปไว้ยังไงนะคะ เราสามารถเลื่อนได้แล้วเห็นสีแดง ถ้าเราไม่ต้องการรูปนี้เรากดออกนะคะ แต่ถ้าเราอยากเลื่อนขยายขวามือนะคะ ล่างเห็นไหม มันสามารถยืดได้นะคะ ยืดได้ เออ นะคะ สามารถยืดได้หดได้นะคะ แล้วก็เอามาไว้ตรงนี้ก็ได้ เออ นะคะ แล้วเราก็กดถูกถูกเครื่องหมายถูกนะคะ เสร็จแล้วเราจะให้รูปนะคะ ไปอยู่ปลายเรือหรือเปล่ากดตรงที่ลูกศรขวามือนะคะ ถ้าปลายคลิปเราก็กดได้เลย ปลายคลิป เออ ปลายคลิปแบบนี้นะคะ ถ้าเราไม่ต้องการเราต้องเลื่อนค่ะ เลื่อนมาเลยนะคะ จนถึงปลายคลิป แล้วเราก็เลื่อนแบบนี้นะคะ สามารถเลื่อนว่าให้เขาอยู่ตรงไหนได้ เออ นะคะ แล้วก็นะคะ ข้อความนะคะ หลายๆคนนะคะ ใส่ข้อความยังไงดีนะนะคะ เดี๋ยวขวัญก็กดข้อความนะคะ เดี๋ยวขวัญกดนะคะ เทคนิค ขอบคุณสินค้า เทคนิคขอบคุณสินค้านะคะ เราก็มากดนะคะ พิมพ์ได้เลยนะคะ ขอบคุณ สำนึก รู้คุณ ในสินค้า เออ นะคะ แล้วเราก็กดนะคะ ถ้าเราจะเอานะคะ คุณเห็นวงกลมที่มีหลายๆสีไหมคะ กดติ๊กเข้าไปนะคะ ข้างล่างอ่ะเขามีให้เลื่อนนะคะ หรือว่าเราจะเลือกนี้ก็ได้นะคะ เลือกสี สีของข้อความเนี่ย เราสามารถกดสีเนี่ยที่เราเลื่อนเลื่อนเลื่อนเนี่ย สามารถกดได้ แล้วกรอบล่ะ กรอบก็คือข้างล่างนะคะ กรอบเนี่ยเราจะเอาแบบไหน ตัวหนังสืออย่างเดียว หรือว่ากรอบแบบไหนเราก็สามารถเลือกได้ค่ะ นี่เลยนะคะ นี่แบบนี้ สามารถเลือกได้นะคะ เราจะเอาแบบไหนนะคะ เอาที่เราชอบนะคะ ไหนลองสิ อันนี้สินะคะ นี่เทคนิคขอบคุณสำนึกรู้คุณในสินค้า ขวัญก็จะเอามาไว้ประมาณนี้นะคะ แล้วอันนี้นะคะ เราก็ลองเล่นดู
สวัสดีค่ะ วันนี้ขวัญจะมาแบ่งปันเทคนิคขายง่ายขายดีขายปังนะคะ
เออใส่แค่นี้ก็ได้นะคะ อ่ะ
สั่งมาเท่า
เสร็จแล้ว กดนะคะ ถูกใจนะคะ เครื่องหมายถูกนะคะ แล้วข้างซ้ายจะใส่อะไรดีนะคะ ใส่อะไรเข้าไปดีนะคะ กดเข้าไปเสร็จแล้วเราใส่รูปภาพ เออ นะคะ เราก็จะเอารูปที่เราเนี่ยมีความมั่งคั่งนะคะ ร่ำรวยจากการขายสินค้าเนี่ย เงินทองเข้ามา ทำไมเรารู้สึกดีจังเลย สุขภาพผมดี ค้าขายดี มีกำไรแบบไหนนะคะ เราอาจจะอยากขอบคุณนะคะ เราก็ใส่ลงไปว่าเขาทำให้เรามีความสุขสุขภาพดีนะคะ เออ ไหนลองกดถูกใจสิ เอานี่ขึ้นมาข้างบนนะคะ ถ้าเราจะให้ข้อความขึ้นข้างบน เราสามารถกดแบบนี้ได้ อันนี้ในคอนเนี่ย อันนี้นะคะ เราจะให้อยู่ต้นคลิป เราก็เริ่มต้นคลิป จะปลายคลิป เราก็ไปปลายคลิปแบบนี้ โอเคไหมคะ อันนี้อยู่ข้างบนนะคะ ลองสิ
สวัสดีค่ะ วันนี้ขวัญจะมาแบ่งปันเทคนิคขายง่ายขายดีขายปังนะคะ
นี่
สั่งมาเท่าไหร่ก็ไม่พอขายขายดีขายหมดขายเกลี้ยงกลางอากาศนะคะสำหรับตัวขวัญเองนะคะได้อยู่แบรนด์แชมพูสมุนไพรโฟ
แล้วขอบข้างๆนะคะกดถูกใจก่อน ขอบข้างๆนะคะ ขอบข้างๆเห็นคำว่าพื้นหลังไหม เลื่อนหาคำว่าพื้นหลังนะคะ ก็จะมีคำว่าพื้นหลังแล้วก็กดเข้าไปค่ะ พื้นหลังคือนะคะ ข้างๆเนี่ยเราจะให้เป็นสีอะไร เราก็ใส่ลงไปได้เลยนะคะ เออ นะคะ นี่เห็นไหม ใส่ลงไปได้เลย เอาสีอ่อนๆก็ได้ ไหนลองสีอ่อนๆสิ เออ สีอ่อนๆแบบนี้ก็ได้นะคะ สีแห่งความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ
แอลนะคะได้
นะ
สวัสดีค่ะ
ถ้าคลิปนะคะ เราอยากตัดคลิปสักนิดนึงนะคะ ขวัญก็จะตัด สมมติว่าอยากตัดคลิปข้างหลังนะคะ เออ ตัดคลิปข้างหลังเราก็เลื่อนค่ะ ว่าเราจะให้อยู่ตรงไหน bye bye อยู่ตรงถึง bye bye แค่นี้นะคะ ยกมือยกมือ แค่นี้นะคะ ไหนลองเล่นสิ
สวัสดีค่ะ วันนี้ขวัญจะมา สวัสดีค่ะ วันนี้ขวัญจะมาแบ่งปันเทคนิคขายง่ายขายดีขายปังนะคะสั่งมาเท่าไหร่ก็ไม่พอขายขายดีขายหมดขายเกลี้ยงกลาง
เราสามารถเช็คได้นะคะ ลองเลื่อน เลื่อนมาสิถึงตรงนี้
ด้วยความซาบซึ้งใจค่ะ แล้วคุณจะขายดีแบบไม่รู้ตัวคุณจะขายดีแบบอัศจรรย์ใจค่ะ ขอให้คลิปนี้เป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะคะ สวัสดีค่ะ
ลองตัดอีกนิดนึง โอเค
สวัสดี
นี่นะคะ เราสามารถเลื่อนฟังได้
คุณจะขายดีแบบไม่รู้ตัวคุณจะขายดีแบบอัศจรรย์ใจค่ะ ขอให้คลิปนี้เป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะคะ สวัสดีค่ะ
สุดยอด แล้วก็กดถูกใจนะคะ อ่า
สวัสดีค่ะ
นี่
วันนี้ขวัญจะมาแบ่งปันเทคนิคขายง่ายขายดีขายปังนะคะสั่งมาเท่าไหร่ก็ไม่พอขายขายดีขายหมดขายเกลี้ยงกลางอากาศนะคะสำหรับ
ถ้าพอใจแล้วก็ กดบันทึกนะคะข้างบน
ตัว
แล้วนะคะ ความละเอียดของภาพนะคะ บางครั้งนะคะ ความละเอียดอ่ะมันอาจจะใช้อ่าแรมเยอะนิดนึงนะคะ ลองกดดูของขวัญอ่ะ ขวัญทำคลิปเยอะนะคะ บางทีขวัญต้องไปลบก่อน เออ อันนี้ผ่าน โอเคค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนนะคะ ถ้าชอบก็กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ